มาครับวันนี้นะพามาชมการทำกุญแจรีโมทใน Toyota Altis นะครับปีประมาณ 2012 ของเดิมเป็นกุญแจหัวยางแบบนี้นะครับพร้อมกับรหัสกุญแจนะครับตัวรีโมทหายไปทำการลงทะเบียนรีโมทพร้อมกับลงทะเบียนชิปนะครับกุญแจรุ่นนี้ฝังชิปนะครับ ทดสอบการล็อกฮะล็อกด้วยรีโมทนะครับเรียบร้อยฮะ กดคลายล็อกครับ ทดสอบการไขประตูนะฮะเราทำกุญแจรีโมทให้พร้อมกับสามารถที่จะกัดดอกให้ฟรีแบบนี้ฮะ กดคลายล็อกฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับการไข นี่ฮะ ไขคอได้นะครับไฟดับไปแล้วนะฮะตรงนี้เป็น security เราดึงกุญแจออกไฟจะกระพริบแบบนี้นะฮะสีแดงๆนะครับ รถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับจะเสียบปุ๊บรหัสกุญแจตรงนะฮะบิดกุญแจไฟจะดับทันทีนะครับสตาร์ทรถติดแบบนี้นะครับ ทำกุญแจรีโมทเรากัดดอกให้ฟรีนะฮะลูกค้าทุกท่านไม่ต้องไปกัดดอกอีกแล้วนะครับ ก็ใคร ที่ใช้ Altis อยู่นะสนใจทำกุญแจรีโมท นะครับ รุ่นนี้ก็ inbox สอบถามน้าได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยฮะ โอเคนะครับ